บุคคลที่พา Liverpool ได้แชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีอยู่นะฮะเขาคือ นี่ฮะ
เจอร์เก้นคล็อป
ใช่ เจอร์เก้นคล็อป
กีฬาแกะกล่องใน อี พี นี้นะครับหลังจากที่ Liverpool นั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดเนี่ยของทุกอย่างเกี่ยวข้องกับหงส์แดงเนี่ยขายดีทั้งหมดเลยนะและวันนี้ผมมาอยู่ที่โกดังซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายโมเดลนักฟุตบอลตัวเล็กๆเนี่ยนะ เขาบอกว่าตอนนี้หายากมากๆและจะมีโมเดลที่เตรียมฉลองแชมป์ชูถ้วยออกมาเนี่ยจริงหรือเปล่าตามผมมาครับ
สวัสดีครับ
คุณชายนั่นเอง เห็นบอกว่าตอนนี้ของที่เกี่ยวข้องกับ Liverpool หายากโดยเฉพาะโมเดล
หายากมากฮะมัน
ก็เลยจะมาตามหาวันนี้
มันหมดแบบว่าต้องคุยกับอังกฤษเลยฮะว่าให้ reserve สต็อกไว้ อันนี้กำลังดูหน้าบุคคลที่พา Liverpool ได้แชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีอยู่นะฮะเขาคือ นี่ฮะ
เจอร์เก้นคล็อป
ใช่ เจอร์เก้นคล็อป
ชุดที่เป็นแพ็คปกติออกซาดูการเห็นว่าตอนนี้หาไม่ได้ขายหมดเกลี้ยงถูกไหม
ใช่ ตอนนี้เนี่ยมันโซเอาหมดละทั้งในประเทศไทยและประเทศอังกฤษ แล้วก็จริงๆทั่วโลกนะครับ เพราะว่าเขาจะผลิตมาค่อนข้างเป็น limited ตอนนั้นเนี่ยมีเป็นเซตสิบเจ็ด ตัว แล้วก็เซตสามสิบห้า ตัว ก็หมดเรียบร้อย ตัวเซตสิบเจ็ด ตัวตอนนั้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามสิบห้า ตัวอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย บาท ตอนนั้นก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ แป๊บเดียวก็ก็หมด
แพ็คทีมหมดไปแล้วแต่ว่าถ้าแฟนหงส์อยากได้แต่ละตัวเนี่ยยังพอมีไหมฮะ
ตอนนี้มันก็ยังมีเป็นแบบแยกแยกตัวนะครับ แต่ว่าก็ต้องรีบกันนิดนึง เพราะว่าบางทีอ่ะอย่างแบบผู้เล่นที่ฮิตๆนะครับ อย่างอาริซงเนี่ยอาริซงเนี่ยขวัญใจสาวๆ ตัวแยกเดี่ยวๆ ยังมีขายอยู่ ยังมีเติมสต็อกอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าค่อนข้างเป็นที่ต้องการเยอะนะ อย่างตัวนี้ก็จะราคาตัวละประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท งานพวกนี้ก็จะเป็นงานที่ทางนักเตะเขา approve หน้าของเขาเองนะครับ อย่างฟาบินโญ่เนี่ยก็ หล่อมาก เหลือเยอะที่สุดก็ ถ้าขายได้น้อยที่สุดน่าจะเป็น ลอฟเลนอะไรอย่างเงี้ย นี่ลอฟเลน กีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงชุดแพ็คที่เตรียมจะออกมาฉลองแชมป์จะออกมาเมื่อไหร่
ก็จริงๆแล้วครับ มันออกมาช้าหรือเร็วอยู่ที่ว่า Liverpool ได้แชมป์เป็นทางการเมื่อไหร่ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ Liverpool ได้แชมป์แล้ว ตอนนี้ภาพก็ยังไม่ออกมาเปิดเผย แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็คือว่าจะเป็นเซตที่เป็น ยี่สิบเอ็ด ตัว เราเรียกว่าเป็นเซตเล็ก แล้วก็เซตที่เป็นเซตใหญ่คือ สี่สิบเอ็ด ตัว คือนักเตะ ยี่สิบ คนที่มีชุดเหย้าชุดเยือนแล้วก็ชุดเติร์ดแล้วก็มีเจอร์เก้นคล็อปส่วนราคาขายเนี่ยก็ แพ็ค ยี่สิบเอ็ด ตัวเนี่ยราคาขายจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับสำหรับ สี่สิบเอ็ด ตัวจะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
จำนวนที่จะผลิตออกมาทั้งหมดรวมถึงจำนวนที่จะเข้ามาในประเทศไทย
ของทางเราเอาชุดเล็กเข้ามา สี่ร้อย ชุดนะครับ เอาชุดใหญ่เข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ตอนนี้มีการเปิดจองโดยเราเปิดจองผ่าน dealer ของเรานะครับ ที่อยู่ในออนไลน์นะครับ กระแสตอบรับค่อนข้างดี คนจองชุดใหญ่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ เยอะกว่าที่เราคาดการไว้
เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของโมเดลนักฟุตบอลขอบคุณคุณชายมากนะฮะที่
ขอบคุณมากเลยครับ
ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนหงส์นะฮะต้องติดตามให้ดีเลย
พลาดไม่ได้เลย
เพราะถ้าพลาดก็คือหมดแล้วหมดเลยถูกไหมฮะ
คือไม่ไม่อยากจะบอกว่ารออีก สามสิบ ปี
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้คุณพูดในฐานะแฟนแมนยู
<laughs> ไม่ควรพลาดครับ มัน edition มันแบบเป็น special จริงๆที่ทางแบบ
อ่า
สโมสรแบบประคบประหงมในการดีไซน์กล่องมากเลยคราวนี้นะฮะ
อ่ะโอเค
ต้องรอชมว่าเป็นยังไง
ต้องรอชมนะโดยเฉพาะตัวที่เป็นแพ็คฉลองแชมป์แพ็คใหญ่ห้ามพลาดวันนี้กีฬาแกะกล่องหมดเวลาครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ